สุขสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู สวนไผ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ามาให้ดูนะมาให้ดูหน่อไม้ แต่ว่าจะมาดูเรื่องของ ใบไผ่นะครับที่ หล่นนะครับ แล้วก็ ทับถมกันอยู่นะครับ เป็นเวลาหลายปีพอสมควรนะครับ ที่เราทำเกษตรตรงนี้นะครับนี่นะ เหมาะแก่การนำไป ทำปุ๋ยยิ่งนักนะครับ แล้วดูนะครับ อันนี้ดูนะ ดูพื้นที่ของเรานะครับเนี่ยนะครับ แล้วค่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ อันนี้คือไส้เดือนนะครับ เขาบอกว่าไส้เดือนเนี่ยเป็น ดัชนี ชี้วัดถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของ พื้นที่นะครับ พื้นที่ตรงนั้นนะครับ ผมมีความคิดอย่างหนึ่งว่า จะเอาพวก มูลสัตว์นะครับว่าจะเป็นพวก เนี่ยนะครับ ขุดไปก็เจอไส้เดือนนะครับนะ ไส้เดือน ดิ้นกระเดวกระเดวขาดแล้วขออภัยด้วยนะครับนะ ผมจะเอาพวกมูลสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูนะครับนะ มาหมักไว้นะครับนะมาหมักไว้ นะ มาหมักไว้แล้วก็ เอาไว้ทำเป็นปุ๋ยนะครับ ในการ เพาะปลูกพืชนะครับ นะ ตรงนี้เนี่ยมันจะ เป็นดินอย่างดีเลยครับเนี่ย นะครับ ดินอย่างดีเลย นะครับ เพราะว่าใบไผ่นี่มีประโยชน์มากเนี่ยนะครับ พื้นที่เรา จะใบไผ่ทั้งนั้นนะครับ เยอะแยะเลย เหมาะแก่การปลูกยิ่งเจอฝนมาด้วยนะครับ นะเจอฝนด้วยเนี่ย ถ้าเอาพวก บรรดาขี้ทั้งหลายมา กองหมักไว้นะครับ สัก6 เดือนหรือปีหนึ่งผ่านไปนะ เอามาปลูกพืชปีหน้านี่นะครับ ผมว่าสบายเลยนะครับนะ ฉะนั้นนี่ปลูกไผ่เนี่ยมันได้มากกว่าหน่อไม้อยู่แล้วนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะ มอง ด้านใดของไผ่นะครับนะด้านใดของไผ่ โดยเฉพาะไผ่ตรงในใบมันใหญ่ แต่ว่าคนก็จะนิยม แปรรูปนะครับ โดยกินหน่อเป็นไผ่ที่กินหน่อนะครับลำอาจจะไม่ค่อยตรงสวยเท่าไหร่นะครับนะ เพราะว่าอีสานเรานี่ชอบกินหน่อนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็คงจะ นำเกร็ดความรู้เกี่ยวเรื่องไผ่ มาฝากทุกท่านเพียง แค่นี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะ นำเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากท่านอีกนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ